ตะแก่ <laughs> สวัสดี เราคือใครรู้ไหมเฮ้ๆนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะ ติวเข้มนะครับ เราเรียนวิทยาศาสตร์กันอย่างไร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 นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าที่ทำเสียงทุเรศอีก เปิดหน้าที่ สิบสาม ครับ ที่ครูแบ๊กให้ไปจดก่อนนะฮะ เพราะว่าต้องการจะให้พวกเราเนี่ยนะครับจดให้เรียบร้อยก่อนสิจ้าแล้วค่อยดู โอเคไหม ดูหน้า สิบสาม เร็วนะครับ มันคืออะไรอ่ะฮะทำเสียงตุ๊ดซะเลย อ่ะ ดูนี่นะครับ หน้านี้นะครับเป็นลักษณะของการที่เราต้องดูให้ออกนะครับ ว่าอะไรเป็นชุดทดลองอะไรเป็นชุดควบคุมนะครับ เอาอย่างนี้ก่อนครูแบ๊กเคยบอกแล้วว่าเวลาเราจะดูว่าชุดทดลองต่างกับชุดควบคุมตรงไหนนะครับ ชุดทดลองเนี่ยเขาจะทดลองอสิ่งแตกสิ่งที่มันแตกต่างกันน่ะ เช่นข้อนี้เขาสงสัยว่าปุ๋ยชนิดไหนมีผลต่อพืช สงสัยปุ๋ยโดยวัดผลที่การเจริญเติบโต สงสัยปุ๋ยก็ไปทดลองปุ๋ยไง อย่างเงี้ยเรียกชุดทดลอง แต่ชุดไหนที่ปล่อยตามธรรมชาติจะเรียกชุดควบอะไร ควบคุมก็คือไม่ใส่ปุ๋ย ถามว่าพี่แป๊กทำไมต้องมีชุดควบคุมด้วยอ่ะทำไมต้องมีชุดที่ไม่ใส่ปุ๋ยด้วยอ่ะ ก็เราต้องการพิสูจน์ว่าปุ๋ยไหนดี คือบางทีเนี่ย การที่เรามานั่งเถียงกันว่าใครดีกว่ากันเนี่ย เผลอๆไม่ใส่ปุ๋ยอาจจะดีที่สุดไง <laughs> นึกออกใช่ไหม เพราะฉะนั้นบางทีเราสงสัยสิ่งไหนก็ตามเนี่ย เราต้องทำในสิ่งที่ไม่มีสิ่งนั้นด้วยนะครับ เพื่อมาเปรียบเทียบกันว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับ วัดผลที่การเจริญเติบโตนะครับ เรียกตัวแปรตามนะ สงสัยอะไรเรียกตัวแปรต้น เพราะฉะนั้นข้อนี้สงสัยปุ๋ย ตัวแปรต้นคือชนิดปุ๋ย การเจริญเติบโตคือตัวแปรตามนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะวัดความสูงบ้างน้ำหนักบ้างนะ แล้วแต่นะครับ ตัวแปรควบคุมก็คือชนิดต้นไม้ปริมาณแสงแล้วก็มีมีมากกว่านี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าลูกควบคุมเยอะมันจะทำงานยากนะครับ แต่ยิ่งควบคุมเยอะก็ยิ่งดีนึกออกใช่ไหม ยิ่งควบคุมเยอะยิ่งดีจะทำจะทำงานยากแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้คำว่าชุดควบคุมกับตัวแปรควบคุมไม่เหมือนกันนะ ชุดควบคุมคือชุดทดลองที่ไม่ได้สนใจตัวแปรต้นนะครับ แต่ตัวแปรควบคุมคือสิ่งอื่นๆที่เราไม่ได้ทดลองต้องให้การทดลองทุกอันเท่ากันหมดนะครับ ต่อมาครับหน้าถัดมาเอ้ยข้อถัดมาครับ เขาสงสัยครับลูกอ่านดูนะครับอุณหภูมิห้องกับในตู้เย็นแสดงว่าเขาสงสัยอุณหภูมิไง สงสัยว่าอุณหภูมิแบบไหนเนี่ยเมล็ดงอกดีกว่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือสงสัยอุณหภูมิวัดผลที่การงอกของเมล็ด สงสัยอุณหภูมิวัดผลการงอกของเมล็ดนะครับ สิ่งที่สงสัยคือตัวแปรต้น สิ่งที่วัดผลคือตัวแปรตามครับ ถูกต้อง นะครับแล้วอะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวกับสองตัวนี้ก็เป็นตัวแปรควบคุมครับ นะครับไม่เกี่ยวกับสองตัวนี้คือตัวแปรควบคุม นะครับเช่นชนิดเมล็ดต้องเหมือนกันจำนวนเมล็ดต้องเท่ากันน้ำที่ใช้ต้องเท่ากัน เพราะเราสงสัยแค่อุณหภูมิเพราะนั้นอย่างอื่นต้องให้มันเสมอกันนะครับ สมมติฐานตั้งยังไงพี่แป๊ก คำว่าสมมติฐานเนี่ยส่วนใหญ่จะมีคำว่าถ้าแล้วก็ดังนั้น นะครับ อ่าตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะด้านหน้าส่วนใหญ่จะเป็นคำพูดที่เป็นตัวแปรต้นครับ ส่วนใหญ่นะครับ ก็คือถ้าตัวแปรต้นเป็นแบบนี้ แล้วตัวแปรตามจะเป็นอย่างไรเนี่ยครับคือการตั้งสมมติฐาน ถ้าตัวแปรต้นแบบนี้ แล้วตัวแปรตามตัวแปรตามจะเป็นอย่างไร โอเคไหมครับ นะที่ในหน้าที่สิบสาม นะครับ ต่อไปดูหน้าที่สิบสี่นะครับลูกต้องจดมาก่อนนะ หน้าที่สิบสี่เนี่ย นะครับ อันนี้ครูแป๊กเขียนว่าหน้านี้ให้ลูกทำเองเดี๋ยวค่อยตรวจในห้อง ครูแป๊กอยากจะลูกอยากจะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเขียนถูกไหมว่า ใครเป็นตัวแปรต้นใครเป็นตัวแปรตามซึ่งครูแป๊กเขียนสิ่งที่เขาสงสัยให้แล้ว นะครับเดี๋ยวหน้านี้ค่อยตรวจกันในห้องนะ นะครับถ้ามาเมื่อไหร่ก็ค่อยส่งนะครับต่อไปครับหน้าสิบห้า อ่าหน้าสิบห้าเนี่ยนะครับเป็นการทดลองเรื่องพืช นะครับเป็นการทดลองเรื่องสังเคราะห์แสงนะครับโฟโตซินเทซิสนี่คือสังเคราะห์แสง บางคนบอกอ๋อเหรอกูเพิ่งรู้นะอ่าเขียนหน่อยครับสคส ส่งความสุข นะครับ พืชเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองได้นะครับผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง เรียกว่าโฟโตซินเทซิสนะครับ เอาละนี่คือสมการสังเคราะห์แสงนะ นะครับ อ่าทีนี้สิ่งที่ลูกต้องจำก็คือนี่ฮะ นี่ฮะ ปัจจัยตัวเร่งสารตั้งต้นตอบไม่เหมือนกันเลยนะ ถ้าปัจจัยต้องตอบสี่ชิ้น นะครับน้ำคาร์บอนไดออกแสงแล้วก็คลอโรฟิล ซี เอฟ นี่คลอโรฟิลนะฮะตัวย่อ คลอโรฟิลคือครูแบ็กย่อเองนะครับไม่ใช่เขาย่อ นะครับตัวเร่งก็คือสิ่งที่ทำให้การสังเคราะห์แสงเร็วขึ้นก็คือแสงกับคลอโรฟิล ถ้าสองตัวนี้เรียกสารตั้งต้น ถ้าสารผลิตภัณฑ์ก็คือสิ่งที่ได้นะครับมีน้ำตาล ตัวนี้คือน้ำตาลกลูโคสนะครับ ออกซิเจนแล้วก็น้ำพวกนี้ต้องจำหมดเลยนะ ข้อข้อสอบเนี่ยมักจะถามฝั่งเนี้ย ตัวใดตัวหนึ่งลูกต้องตอบให้ถูกอ่ะ ไม่ใช่สังเคราะห์แสงตอบทุกอันไม่ใช่นะปัจจัยตอบสี่ชิ้นตัวเร่งตอบสองชิ้นสารตั้งต้นตอบสองชิ้นนี้ ผลิตภัณฑ์ตอบสิ่งที่ได้ข้างหลังนะครับ ต่อไปครับ ซี หก เอช สอง โอ หก คืออะไร คือโมโนแซคคาไรด์ครับ แปลว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว หรือน้ำตาลกลูโคสนะครับ ตัวนี้ซึมเข้ากระแสเลือดได้ดี ได้เลยครับ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมีสามตัวครับ กลูกาฟุก มีกลูโคส กาแลคโตส แล้วก็ฟรุกโตสนะครับ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว สังเคราะห์แสงตอนมีแสง หายใจตลอดเวลาระวังนะครับ อย่าตอบว่าสังเคราะห์แสงตอนกลางวันนะครับ ต้องสังเคราะห์แสงตอนมีแสง หายใจนี่ตลอดเวลา สังเคราะห์แสงใช้คาร์บอนไดออกไดออกซิเจน หายใจใช้ออกซิเจนได้คาร์บอนนะครับ ส่วนน้ำตาลที่เหลือจากการกินเนี่ยนะครับ จะไปเก็บ เก็บในรูปของแป้งนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเก็บในรูปของแป้งจะเก็บที่ใบนะ แต่เก็บในรูปน้ำตาลก็มีนะครับ เก็บที่ลำต้นเช่นอ้อยอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นน้ำตาลที่กินเหลือเนี่ยเอาไปเก็บแต่จะเก็บแบบแป้งหรือจะเก็บแบบน้ำตาลก็ได้แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่จะเก็บเป็นแป้งที่ใบนะครับ ตรงนี้หน้าที่ สิบห้า นะครับ ต่อไปครับดูหน้าที่สิบหก หน้าที่สิบหกครับ หน้าที่สิบหกเนี่ยคือ เขาอยากจะให้ลูกเนี่ย รู้ว่า ทำการทดลองว่าแสงเนี่ยจำเป็นต่อการสังเคราะห์แสงหรือเปล่า ซึ่งพวกเราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าแสงมันจำเป็นถูกไหม ใครๆก็รู้ว่าแสงจำเป็น แต่ถ้าจะทำการทดลองจะทำยังไงครับ ถ้าจะทำการทดลองเรื่องสังเคราะห์แสงเนี่ยเขาจะเอาพลาสติกใสกับพลาสติกทึบเนี่ยมาครอบพืชเอาไว้ นะครับ พืชสองอันนี้ต้องทุกอย่างต้องเหมือนกันหมด ดินเหมือนกัน พืชชนิดเดียวกัน ปริมาณน้ำเท่ากัน ต่างกันอย่างเดียวคือแสง เพราะเราสงสัยแสง นั้นตัวแปรต้นก็คือแสงครับ ก็คือแสง เพราะเราสงสัยแสง ตัวแปรตามก็คือสังเคราะห์แสงได้หรือเปล่า ใช่ไหมครับ เพราะนั้นการวัดผลก็คือสังเคราะห์แสง ดูจากการเกิดแป้งที่ใบนะครับ ตัวแปรควบคุมก็คือทุกอย่างที่อยู่ในสอง สองตัวนี้ต้องเหมือนกันหมด ยกเว้นแสง นะครับ ผลการทดลองก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ชุดที่หนึ่งจะเกิดแป้งที่ใบเพราะอะไร เพราะชุดที่หนึ่งมันได้รับแสงไง เพราะว่ามันครอบใส มันจะรับแสง นะครับ สรุปแล้วแสงจำเป็นต่อการสังเคราะห์แสงนะครับ รู้ได้ไงว่าเกิดแป้งที่ใบ อ๋อ นี่ข้างล่างมีเขียนไว้ครับ นี่ เวลาเขาจะตรวจแป้งที่ใบเนี่ยนะ เขาจะทำอย่างนี้ เริ่มต้นเนี่ยเขาจะต้มพืชให้น้ำในน้ำเดือดสองนาทีก่อน เพื่อหยุดเอนไซม์ก่อน หยุดเอนไซม์ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดลูกแบบเอาพืชที่ เพิ่งสังเคราะห์แสงเสร็จแล้วไม่ไม่เอามาต้มเนี่ย ไอ้น้ำไอ้น้ำตาลที่มันสังเคราะห์แสงได้เนี่ย มันอาจจะหมดก็ได้เพราะพืชมันยังไม่ตาย นะครับ เสร็จแล้วลูกก็ล้างคลอโรฟิลออกด้วยแอลกอฮอล์ เพราะแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะสกัดคลอโรฟิลได้ดี นะครับ มีคนถามว่าครูแป๊กทำไมต้องล้างคลอโรฟิลออกด้วยล่ะ คือตอนที่ลูกทดลองโดยการหยดไอโอดีนเนี่ย ถ้าพืชมันสีเขียวเข้มเนี่ยเราจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ฮะ เราจะไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้พืชเนี่ยสีมันเขียวๆจากเขียวเข้มๆเป็นเขียวจางๆก่อน โดยการเอาแอลกอฮอล์ไปล้างคลอโรฟิลล์ออก เสร็จแล้วเอาน้ำเปล่าล้างแอลกอฮอล์อีกทีหนึ่งนะไม่งั้นเดี๋ยวไปเจอไอโอดีนแล้วมันจะเพี้ยน นะครับเสร็จแล้วก็หยดไอโอดีนเข้าไป ไอโอดีนเนี่ยปกติสีน้ำตาลพอโดนแป้งก็กลายเป็นสีน้ำเงิน นะครับโดนแป้งก็กลายเป็นสีน้ำเงิน นะเพราะฉะนั้นการจะบอกว่ามีแป้งที่ใบเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีเอาไอโอดีนไปหยดเลยแล้วจะเห็นกันง่ายๆนะครับต้องผ่านกระบวนการพวกนี้ก่อน โอเคไหมนี่หน้าที่สิบหกนะครับ นะครับต่อไปครับหน้าที่สิบเจ็ด สมมุติฐานก็คือว่าคาร์บอนเนี่ยจำเป็นไหมซึ่งพวกเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจำเป็นถูกไหม นะครับแต่จะทำการทดลองยังไงครับ วิธีการทำทดลองก็คือว่าเขาจะเอาพืชอันนึงเนี่ยไปใส่โซดาไฟเอาไว้ เพราะตัวโซดาไฟเนี่ยมันมีความสามารถอยู่อย่างหนึ่งครับมันโคตรเก่งเลยตัวนี้ คือมันจะดูดคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมาไว้ที่ตัวมัน โซดาไฟเนี่ยจะดูดคาร์บอนมาไว้ที่ตัวมัน มันถ้าพืชตัวไหนอยู่ใกล้โซดาไฟเนี่ยพืชตัวนั้นจะไม่ได้รับคาร์บอนเพราะโซดาไฟแย่งหมด เพราะฉะนั้นการทดลองสองอันนี้ตัวนี้จะมีครับตัวนี้คือไม่มีคาร์บอน ตัวนี้ไม่มีคาร์บอน นะครับเพราะโดนดูดตัวนี้จะมีคาร์บอน อ่าเพราะฉะนั้นสงสัยคาร์บอนถูกไหมครับคาร์บอนคือตัวแปรต้น วัดผลที่การสังเคราะห์แสงดูการเกิดแป้งที่ใบก็คือตัวแปรตาม ตัวแปรควบคุมก็คือทุกอย่างที่ไม่ใช่คาร์บอน นะครับแน่นอนอยู่แล้วครับผลการทดลองเนี่ยกระถาง A จะต้องไม่เกิดแป้งที่ใบนะครับก็คือไอโอดีนไม่เปลี่ยนสี นะครับ สรุปผลก็คืออะไร คาร์บอนไดออกไซด์ นะครับมีผลต่อ นะครับมีผลต่อการสคส โอเคไหม นะครับ ทีนี้ให้ความรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับโซดาไฟเนี่ยมันเป็นเบสนะ เป็นเบสแก่ นะครับกัดกร่อนสูงส่วนเกลือเนี่ยเขาเรียกโซเดียมคลอไรด์เนี่ยเป็นกลางนะครับสองตัวนี้สูตรเคมีคล้ายๆกันก็เลยอยากให้ ให้แยกให้ออกนะ นะครับเพราะนั้นในหน้าสิบเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นการทดลองว่า คาร์บอนจะเป็นต่อการสังเคราะห์แสงหรือเปล่าเขาทำกันยังไงนะครับ โอเค นะครับตรงนี้เขียนหน่อยว่าจบคลิปห้าด้วยเขียนข้างล่างหน่อยจบคลิปห้า นะครับครูแบ๊กให้จดก่อนเพราะว่า ถ้าฟังไปด้วยจดไปด้วยนี่มันไอคลิปนี้มันเยอะ เดี๋ยวมันจะจดไม่ทันนะครับ โอเคครับ ต่อไปมาดูคลิปหกเอ้ยไม่ใช่คลิปหกนะหน้าที่สิบแปดครับ อ่าคลอโรฟิลจำเป็นต่อการสังเคราะห์แสงหรือเปล่านะครับ ซึ่งพวกเรารู้อยู่แล้วว่ามันจำเป็นถูกไหมนะครับแต่จากการทำการทดลองยังไงนี่สินะครับเวลาเขาจะทำแลบว่าเอ้ยคลอโรฟิลจำเป็นเนี่ยเขาทดสอบยังไงนะครับเดี๋ยวมาทำให้ดูนะอันนี้ต้องเขียนเยอะนิดนึง นะครับ เดี๋ยวในหน้าสิบแปด สิบเก้าเนี่ย ครูแป๊กค่อยพูดใน ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เนาะ นะครับคลิปนี้ขอมาดูหน้ายี่สิบเอ็ดอีกนิดเดียวเข้าข้ามมาหน้ายี่สิบเอ็ดก่อนมาดูข้อสอบนิดนึงข้อเดียว หน้ายี่สิบเอ็ดครับ เขาบอกว่าถุงผ้าฝ้าย ในหลอด A บรรจุดินฆ่าจุลินทรีย์ นะครับ ถุงผ้าฝ้ายในหลอด B บรรจุดินที่ยังไม่ได้ฆ่าจุลินทรีย์อ่ะดูนี่ครับ มีถุงผ้าอยู่สองถุงถุงหนึ่งถุง A ถุงหนึ่งถุง B อ่ะ นะครับ ถุง A เนี่ยฆ่าจุลินทรีย์แล้ว แปลว่าดิน A เนี่ยไม่มีจุลินทรีย์ นะครับแต่ดิน B เนี่ย มีจุลินทรีย์ครับ มีจุลินทรีย์ เพราะยังไม่ฆ่าที อ่าเขียนหน่อยนะครับ อ่าแสดงว่าเห็นกันชัดๆเลยว่าเขาสงสัยจุลินอะไรจุลินทรีย์ละ ว่าเอ๊ะจุลินทรีย์มีผลหรือเปล่า นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ปิดหลอด A ปิดหลอด B อ๋อเสร็จแล้วเขาก็ปิดไว้ ปิดไว้ แต่ลูกรู้ไหมว่าจุลินทรีย์มันเป็นสิ่งมีชีอะไรมีชีวิต พอจุลินทรีย์มันมีสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันจะมีการหายใจครับ จุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตก็ต้องหายใจออก พ่นปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับนี่คือความแตกต่างระหว่าง A กับ B นะ เขาบอกว่า น้ำปูนใสในหลอด A ยังคงใส ขณะที่น้ำปูนใสในหลอด B เนี่ยขุ่นอ๋อเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าไอ้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันทำให้น้ำปูนใสขุ่นครับตัวเนี้ย เนี่ย ทำให้ น้ำปูน ใส ขุ่น โอเคไหมครับตัวเนี้ยจะทำให้น้ำปูนใสขุ่น เขาถามว่าผลการทดลองครั้งนี้แสดงว่าจุลินทรีย์ในดินทำหน้าที่อย่างไรแหมชัดๆเลยครับตอบข้อ ขอไข่ครับพี่ปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ข้อนี้นะครับตัวแปรต้นคืออะไรแปรต้น แปรต้นก็คือจุลินทรีย์ครับ สงสัยว่าเอ๊ะจุลินทรีย์เนี่ย มีผลหรือเปล่า นะครับนี่แปรต้น ส่วนแปรตาม ครับแปรตามก็คือน้ำปูนใสครับว่า จะมีผลต่อน้ำปูนใสอย่างไรขุ่นไม่ขุ่น นะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับจบคลิปห้าตรงนี้แหละนะ